หลายๆคนนะครับ ก็เริ่มเบื่อที่จะไถเซิร์ฟสเก็ตไปข้างหน้าแล้วนะครับ อาจจะแบบวนทุกสนามแล้วก็เริ่มแบบ แล้วยังไงต่อ แล้วเซิร์ฟสเก็ตมันต้องฝึกยังไงอีก วันนี้ผมก็เลยจะเอาประสบการณ์การฝึกการเข้ากรวยหรืออะไรที่ผมตั้งแล้วฝึกมาตั้งแต่วันแรก มาแชร์เป็นประสบการณ์เพื่อให้เพื่อนๆได้ลองไปฝึก ดูนะครับ ผมออกตัวก่อนนะว่าผมไม่ได้เป็นคนที่เล่นกีฬาเก่ง หรือเป็นคนที่คล่องแคล่วอะไรขนาดนั้น ใช้อาศัยการฝึกเนี่ยแหละครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ลง detail มากมาย เพราะว่าเป็นแนวทางการฝึกเฉยๆนะครับ แล้ว detail ผมอาจจะทำคลิปมาลงทีหลังก็ลองไปชมกันครับผม มาปูพื้นฐานกันหน่อยนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ ก็คือการใช้เท้า wiggle pump ก็อยากให้ทุกคนเลิกทำก่อนนะครับ ลองเปลี่ยนมาใช้ช่วงบนนะครับ หรือ upper body นะครับ อย่างนี้จะ ถูกต้องกว่า แล้วก็ต่อยอดในการเล่นท่าหรือว่าการจัด สรีระได้ดีกว่า อย่างที่บอกครับเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยมีแค่เลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวา เราก็ทำให้ มันสม่ำเสมอทั้งซ้ายและขวา เซิร์ฟสเก็ตก็จะไปข้างหน้าได้ครับผม
กรวยแรกเป็นกรวยตรง น่าจะเคยเล่นกันมาอยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูกัน
กรวยยอดฮิตนะครับ ผมก็จะกะการระยะการวางประมาณ 4 เท้านะครับ นี่ก็ไล่ไป แรกๆนะครับก็ เข้า ปกติก่อน พยายามใช้ช่วงบนรู้จักเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้สม่ำเสมอกันนะครับ แล้วก็ลองเล่นให้เร็วขึ้นนะครับ นี่เข้ากรวยแบบเร็วๆขึ้นหน่อย อันนี้ก็เหมือนเราฝึกเหมือนเล่นสลาลมอะครับที่เขาฝึกกัน แต่พอตอนหลังเราก็ เริ่มจะใช้ หัวไหล่หรือว่าแขนด้านหลังของเรา สร้างการกระชากหรือเรียก ในศัพท์เซิร์ฟก็ generatespeed นะครับ หรือ pumping หรือ generatespeed ที่เขาเรียกกัน ก็พยายามเน้นการเลี้ยว เน้นการใช้ไหล่ใช้แขนให้มากขึ้น สังเกตว่าท่าก็จะดูดีขึ้น ดูมีความเป็นเซิร์ฟมากขึ้นตามไปด้วย
กรวยต่อไปก็เป็นกรวย2ทางนะครับ ก็เอาไว้ฝึก Bottomturn ในการเลี้ยวมุมกว้างหรือเลี้ยวมุมแคบแล้วแต่เราจะฝึก ไปลองดูกัน
อันนี้ที่ตั้ง3กรวยข้างละ3กรวยเพื่อจะ เน้นให้เกิดวงเลี้ยวที่ กว้างมากขึ้นนะครับ มันเน้นให้เราเลี้ยว แรกๆก็ลองเลี้ยวแบบ ไม่ใช้แรงมากค่อยๆเข้า ฝึกแรกๆก็อาจจะ เหวอๆหน่อยตอน ก้มตัวอะไรอย่างเงี้ยแรกๆก็เข้าง่ายๆไปก่อน ทั้งด้าน front แล้วก็นี่ลองเปลี่ยนมาเล่นด้าน back บ้าง ช้าๆไม่ต้องรีบครับตรงนี้ต้องอาศัยความเคยชิน แล้วก็ลองเพิ่มแรงเข้าไปเพิ่มท่าเข้าไป ก้มกดตัวให้ต่ำย่อขา อะไรอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมว่าใช้หัวไหล่ ด้านหลังในการสร้างวงเลี้ยวให้มีแรงมากขึ้น นี่ก็เป็น ด้าน front นะครับกดตัวลงต่ำลองมาด้าน back บ้าง ผายมือออกไปตั้งมือขึ้นมาย่อตัว ทำให้ แรงในการเลี้ยวยังอยู่ ในทุกการเลี้ยว
กรวยต่อไปเป็นกรวย3นะครับ ก็เอาไว้ฝึกใช้แรงเดียวต่อ1กรวย แล้วก็เข้าจากด้านไหนก็ได้ ขวาหรือซ้าย เข้าแล้วก็ออก เข้าแล้วก็ออก ทำซ้ำๆ
กรวย3อันนะครับเอาไว้ฝึก การเลี้ยวเหมือนกัน นี่ก็เข้า วนกลับมาแล้วก็เลี้ยวออก ทำช้าๆก่อนครับ เพราะเราได้เบสิกมาจากการเลี้ยวกรวยเมื่อกี้มาแล้ว ค่อยๆทำทั้ง front ทั้ง back ครับลองเล่นด้านซ้ายก่อนก็ได้ด้านขวาก็ได้เข้าอย่างนี้นะครับลักษณะคล้ายๆตัว M เข้าปุ๊บแล้วเลี้ยวออกปั๊บตบเข้า เลี้ยวออก จัดท่าโอเค ลองเพิ่มแรงเข้าไปครับเริ่มเพิ่มท่าเพิ่มอะไรที่เราฝึกมาปุ๊บ บางทีอาจจะ snap ถ้าเกิดเรายิ่งทำ แรงมากขึ้นเร็วมากขึ้นหรือจะลองฝึก snap หรือ cut back ก็ลองฝึกกันดูครับ
ก็มาถึงกรวยที่ up skill ขึ้นมาหน่อยก็เป็นกรวยซิกแซกนะครับ ที่ช่วงนี้ก็เหมือนได้รับความนิยมก็คือตั้งสลับซ้ายขวาให้ห่างกันพอสมควรแต่ระยะความแคบเนี่ย แคบ เดี๋ยวไปดูกันว่าฝึกยังไง
กรวยนี้ก็สำคัญมากครับ ผมว่าผมฝึกกรวยนี้มาเยอะที่สุดเลยนะ เท่าที่เล่นมา มันเหมือนได้แรงด้วย แล้วก็ได้ทบทวนการ ใช้ ท่าทางแล้วก็เหมือนเป็นเหมือน muscle memory อะครับ ให้กล้ามเนื้อเรา จำท่าจำทางของการเลี้ยวทั้ง back ทั้ง front ทำซ้ำจนโอ้โห เรียกว่า อยู่กับกรวยนี้นานมากๆ ฝึก ดูเหมือนง่ายนะครับ แต่จริงๆ ค่อนข้างยากเลย เพราะเราต้องจัดการ สรีระจัดท่าทางตัวเองต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับ หรือเราอยากลองตั้งให้ไกลหรือยาวกว่านี้ก็ได้นะครับ หรือจะแคบจะกว้างลองปรับตามที่ เราเล่นได้ อันนี้ไม่ซีเรียสมาก แต่ว่าขออย่างเดียวคือเหมือนจัดการเลี้ยวและสรีระให้แม่นยำ
คราวนี้ก็มาถึงกรวยที่เอาไว้ซ้อมแบบสนุกสนุกก็คือการจำลองเหมือนการเข้าคลื่นจริงๆเหมือนที่นักเซิร์ฟเล่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นกรวยผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นนะฝึกอย่างนี้หรือเปล่าแต่ผมว่าชอบเล่นเพราะมันเป็นกรวยที่เอาเทคนิค ที่เราซ้อมมาทั้งหมดอะมารวมกันเล่นให้ดูเป็นเซิร์ฟมากขึ้น ไปลองซ้อมกันครับ
จริงๆกรวยนี้ไม่ได้ตายตัวนะครับ แต่ก็ เหมือน รวบรวมที่เราซ้อม มาใช้ กรวยสีแดงนะครับ ก็เป็นการ เร่ง speed หรือว่า generatespeed ที่เราซ้อมกันไปกรวยแรกนั่นเอง กรวยสีเหลืองด้านซ้ายนั่นก็คือผมจำลองว่ามันคือ ด้านล่างของคลื่น และกรวยสุดท้ายด้านขวานั่นก็คือยอดคลื่นนะครับ ลองมาเข้ากันดูก็ประมาณนี้เราแรกๆเราก็ สร้าง speed ขึ้นมาปึ๊บลงไปขึ้นมาออกคลื่นจัดท่า สร้าง speed ปึ๊บปึ๊บดึงเลี้ยว ล่างคลื่นขึ้นมาบนคลื่นออก ลองพยายามเล่นให้เร็วขึ้นแล้วก็ได้วงเลี้ยวที่ มีแรงขึ้นก็ snap หรือว่าอะไรกรวยนี้ก็สามารถฝึก snap ได้เหมือนกัน สร้างแรงมาแล้วก็นี่เปิดออกไป snap แล้วลองเปลี่ยนกรวยเหลืองนะครับ ลองเปลี่ยนสลับข้างกันก็ได้ ก็จะได้เป็นอีกด้านหนึ่งก็ฝึกเลี้ยว front เลี้ยว back ได้หมด ลองสลับกรวยดู อันนี้ผมลองเปลี่ยนด้านคลื่นนะครับ ก็นี่ปึ๊บขึ้นมาก็กลายเป็นคลื่นอยู่ด้านซ้ายแทนนะ ก็เลี้ยวลง หรือแบบสร้างความเร็วขึ้นมา เข้ากรวยเข้ากรวยปึ๊บเลี้ยว snap ออกก็ได้ครับ อันนี้ก็ต้องเข้ากรวยให้ถูกทางนะครับ ถึงจะเข้าให้ถูกลองไป ลองวางแล้วลองเล่นดู กรวยนี้ก็สนุกดี ลองเพิ่ม speed เพิ่ม acting เพิ่มท่าทางเข้าไป กรวยนี้ไม่ตายตัวนะครับ ลอง เนี่ยอย่างนี้ผมลองเพิ่มคลื่นเข้าไป2ด้านเลย ให้มีกรวย generatespeed แล้วก็ไปจบด้านซ้ายและด้านขวากรวยเหลืองเหมือนการสลับด้านคลื่นนี่อันนี้ก็มาปุ๊บ ลงมาคลื่นอยู่ด้านนี้ลงปุ๊บลองเปลี่ยนบ้างเล่นมาปุ๊บลงไปคลื่นอยู่ด้านนี้บ้าง ก็สามารถแบบปรับแต่งกรวยได้นะครับไม่ต้อง มาตรฐานไม่มีหรอกครับก็ลองเล่นให้สนุกครับผม นี่ปึ๊บ กรวยนี้ก็คือการรวบรวมทุกอย่างสังเกตกรวยแดงก็คือ generatespeed นี่ก็ Bottomturn ขึ้นไปปึ๊บฟาดคลื่น generatespeed Bottomturn ด้านนี้บ้าง ฟาดคลื่น
ก็จบไปแล้วนะครับกับ ไทม์ไลน์การเล่นหรือการฝึกซ้อมที่ผมเริ่มมาตั้งแต่แรก วันแรกผมเล่นผมก็ไล่เล่นตาม step ที่ผมสอนไปนะครับ ก็อาจจะรวดเร็วแล้วก็กระชับหน่อย เพราะเราไม่ได้ลง detail เรื่องเทคนิคหรืออะไรมากมาย เราแค่เป็นแนวทางแล้วก็เป็นการเหมือน ช่วยเพิ่มตัวเลือกในการฝึกซ้อมนะครับ ก็ ใครชอบก็เหมือนเดิมครับ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ ผมจะได้มีกำลังใจแล้วก็ทำคลิปเทคนิคหรือวิธีการซ้อมมาให้ได้ชมกันอีก ขอบคุณครับ